สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับพี่น้อง เอฟ ซี พอลพารวย พบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนาเนาะรวมไปถึงหัวหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์นะครับ พบกันวันนี้ในรอบของวันพฤหัสบดีที่เจ็ด เดือนเจ็ดนะครับปีหกห้านะครับเจ็ดเดือนเจ็ดนะ ใครถือเลขเจ็ดเป็นเลขโชคลาภวันนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ ก็ก่อนจะพบแนวทางของวันพฤหัสที่เจ็ดเรามาสรุปแนวทางวันพุธที่หกใครเฮงใครปังทั้งสี่นอยและลาวพัฒนาครับ เฉพาะกิจบนมาเจ็ดสามหนึ่งล่างมาสี่หกพิเศษบนมาหกสามสี่ล่างมาสามห้า ปกติบนมาเจ็ดเก้าหกล่างมาสามสอง ปิดท้าย วี พี บนมาหนึ่งสองเจ็ดล่างมา สองสาม เกิดอะไรขึ้นครับสามหนึ่ง สามสอง สามสี่ โอ้โหสามห้า แม่เจ้าสามไหลเป็น แม่น้ำโขงเลย <laughs> อ้าว ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ที่เฮงที่ปังแล้วกันนะฮะเนาะเด่นก็มาอยู่สองรอบให้ลุ้นอยู่เนาะมาให้ลุ้นอยู่สองรอบนะครับ เออสายรูดก็มาหกเนาะเนี่ยเห็นไหมบอกทุกวันนะเด่นรอบเนี่ยบอกทุกวันอะไรเห็นไหม เนี่ยห้าสี่หกสี่เนี่ยเห็นไหม มาทุกวันเลยนะครับเนี่ยหกสี่เนี่ยหกสี่ อืมบะเจ้า อ้าวนะครับก็พิเศษก็มาทั้งบนทั้งล่างเนาะอ้าวตามแต่พอดีนะครับ ปิดท้ายสองทุ่มลาวพัฒนา สองสองสามหกเป็นไงฮะ ไม่รอดตามเคยอ้าว บอกในกลุ่มว่าชอบศูนย์ศูนย์ห้าห้ามาสองสองเฉย อ้าวตามแต่พอดีเด้อขอแสดงความยินดีคนที่เฮงที่ปังครับสี่น้อยสี่หกสาม สี่ สามห้าสามสอง สองเจ็ดและสองสาม มาดูแนวทาง ของวันพฤหัสที่เจ็ดกันครับ ทั้งสี่หน่อยใครจะเฮงจะปังเนาะเศรษฐีคนใหม่จะเป็นใครนะครับ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวเนาะ เบิ้ลวันพฤหัสเบิ้ลมาไหม เดือนเจ็ด วันที่เจ็ดนะ อะไรก็เป็นไปได้นะครับไม่แน่นะสามสามหนึ่งหนึ่งก็ใช่นะเนี่ย อ้าวเด่นเบิ้ลให้ไว้ครับให้เก้าเก้านะแต่บอกไว้ก่อนว่าเมื่อไหร่ที่ให้เก้าเก้าหรือหกหกจะต้องตีลังกาไว้ทันทีเนาะงั้นแสดงว่าคู่นี้มีอยู่สองชุดนะครับมีเก้าเก้ากับหกหกนะครับ แล้วก็ห้าห้าเนาะ ส่วนเด่นรอบเมื่อวานก็มาอยู่เนาะสองรอบรวมกับตัววินเนาะ แหม อะไรก็ไม่รู้เมื่อวานเนี่ยสามไหลวันก่อนก็ห้ากับแปดไหลโอ้โห ไหลเป็นแม่น้ำโขงเลย <laughs> เอายังไงก็ตามแต่พอดีนะครับ ตัวที่ติ๊กให้เน้นให้ก็ เน้นไว้ติ๊กไว้นะเป็นแนวทางนะครับตัวที่ไม่ติ๊กไม่เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มานะมาเหมือนกันครับโอกาสมาเท่ากันเนาะ นะครับ ก็ช่วงนี้ห่างหายอยู่นะสามตัวยังยังไม่ชัวร์ก็เลยขอเงียบๆไปก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าชัวร์แล้วจะวางไว้ให้เนาะ อ้าว ยังไงก็ตามแต่พอดีครับหวยมีเข้ามีหลุดเนาะ อ่ะยังไงก็ในกลุ่มฮานอยของเราก็จะมีชุดนอกตารางให้ตัดสินใจหนึ่งชุดเนาะชอบนอกตารางตามนอกตารางชอบในตารางตามในตารางเนาะส่วน เอฟ ซี ทาง YouTube ก็ตามสัญญาครับ จะได้ชุดนอกตารางก็ จันทร์พุธศุกร์และเสาร์อาทิตย์เนาะอ้าวตามนั้นครับ เฮงๆปังๆให้ เอฟ ซี ตามแต่พอดีเนาะหวยมีเข้ามีหลุดครับใช้วิจารณญาณก่อนนำไปใช้งานเนาะอ้าวถูกหวยรวยเงินทุกรอบสวัสดีครับ